สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะสอนวิธีการ แลกเงิน Bitcoin มาเป็นเงินบาทนะครับ แล้วก็ถอนเงิน Bitcoin ถอนเงินบาทจาก bx นะครับ เข้าบัญชีธนาคารของเรานะครับ ก็ พอดีวันนี้ยอดเหลือน้อยไปหน่อย ไม่เป็นไรแต่แต่เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยนะครับ ผมมียอด บี ที ซี ยอด Bitcoin ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามสองแปดสองเจ็ดสองศูนย์ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแลก Bitcoin นะครับ เป็นเงินบาท ก็ดูราคาก่อน ราคาล่าสุดตอนนี้นะครับ ที่ bx เนี่ย ที่ หนึ่ง Bitcoin อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็ ก็ทุกคนก็ถ้าเกิดต้องการแลกเนี่ย ผมแนะนำให้ดูราคาที่มันสูงๆนะครับ ก็ค่อยแลก ถ้าเกิดราคามันลงก็อย่าเพิ่งแลกนะครับ หรือว่าถ้าเกิดท่านพอใจที่ราคาไหนก็แลกได้เลยนะครับ อย่างตอนเนี้ยมาดูที่กราฟนิดนึงนะครับ สังเกตดูว่ากราฟเนี่ย มันมีการขึ้นลงทุกวันทั้งวันนะครับของค่าเงิน Bitcoin เนี่ยนะครับ เพราะนั้นเราก็ดักจังหวะ ที่ตอนช่วงที่ค่าเงินมันขึ้นนะครับ แล้วเราก็ค่อยแลกนะครับ ลองลดกราฟเข้าไปดูนะครับ เราจะเห็นว่าช่วงนี้เป็นยังไง นะครับ จะสังเกตดูว่าเนี่ย ราคามันจะแกว่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ลงมาที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ นะฮะ แกว่งอยู่ช่วงประมาณเนี่ยร้อยหนึ่งนะฮะ ราคาณช่วงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมตั้งราคาขายไว้แล้วกัน เราสามารถตั้งราคาขายอัตโนมัติไว้ได้ฮะ ตอนนี้กราฟขึ้นแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ล่าสุดก็คือเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบ ก็ขายราคานี้ได้เลยนะครับ ผมจะลองขายราคานี้เลย ก็ไปที่เมนู Sell Order นะครับ ถ้าต้องการขายทั้งหมดก็คลิก All เลย หรือว่าถ้าเกิดว่าท่านมี Bitcoin เยอะ ท่านต้องการแบ่งขายทีละน้อยนะครับ ต้องการแบ่งแลกทีละน้อยก็ใส่จำนวนที่ท่านต้องการลงไป แต่ในที่นี้นี่ผมจะแลกหมดเลยนะฮะ ก็คือจะขาย Bitcoin หมดเลย ก็คลิก All นะครับ สังเกตดูว่าระบบมันตั้งราคาอัตโนมัติไว้ให้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทจุดเจ็ดเก้า ก็ได้เงินมา ห้าร้อยสาม บาทประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมไม่เอาราคาที่ระบบตั้งให้อัตโนมัติ ผมจะขายที่ราคาเท่านี้ที่ราคาบอกราคาล่าสุดเนี่ย ผมก็ตั้งไว้เลยที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ แบบนี้นะครับ สังเกตดูว่าราคาเป็นเงินบาทเนี่ยเราได้เพิ่มมาอีก สาม บาทนะครับ ราคาเปลี่ยนไปนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็คลิกที่ create order นะครับ แล้วก็คลิก yes confirm order นะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งราคาขายไว้แล้วครับนะฮะมาดูที่ my open order ตรงนี้นะครับนะครับเราเราขาย Bitcoin ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบ บาทนะครับ เรามีอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามสองแปด เนี่ย เราจะได้มาประมาณ ห้าร้อยเจ็ด บาท ตามนี้นะครับ ทีนี้เราก็รอ ถ้าราคา Bitcoin นะฮะกราฟมันขึ้นไปถึง ราคานี้ปุ๊บ นะครับ ทางระบบก็จะทำการแลกให้เราอัตโนมัตินะครับ เราก็รอมัน alert ขึ้นมาที่เป็นกระดิ่งสีแดงตรงนี้นะฮะ จะมี alert เตือนขึ้นมาเป็นกระดิ่งนะครับ มีสีแดงเตือนนะครับ แล้วก็มีอีเมลเข้าไปแจ้งเราด้วย นะครับ อ่าถึงตอนนี้เรารอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ pause วิดีโอไว้ก่อน เดี๋ยวรอให้มันขายได้แล้วเดี๋ยวจะไปต่อนะครับ ครับกลับมาดูครับตอนนี้นะฮะมี alert เตือนขึ้นมาแล้วนะครับ คลิกเข้าไปดูนะครับ มันก็บอกว่า you have complete a trade to sell นะฮะตอนนี้เราขายหรือแลกได้เรียบร้อยแล้วได้มาแล้วครับห้าร้อยเจ็ดบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์นะครับ ไปดูที่ transaction ก็ได้นะครับ my fund แล้วก็ transaction นะครับ เราจะเห็นว่าเราแลกไปในราคานี้แต่ว่าเราโดนค่าธรรมเนียมไปหนึ่งบาทยี่สิบหกตังค์นะครับ เพราะนั้นเราจะเหลือเงินห้าร้อยหกบาทยี่สิบห้าตังค์นะครับ ตอนนี้สังเกตดูว่ามียอดเงินห้าร้อยหกบาทยี่สิบห้าตังค์เข้ามาที่หัวข้อ ที เอช บี ของเราแล้วนะครับ ทีนี้ ก็จะถอนเงินจาก bx นะครับเข้าบัญชีธนาคารของเรานะครับ วิธีการก็ไปที่เมนู My Fund นี่แหละนะครับ แล้วก็เลือกเมนู Withdraw นะครับก็คือถอนนะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อไทยบาท ซึ่งมันเป็น default ไทยบาทอยู่แล้วนะครับ ก็จะถอนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่าน สมมติว่าท่านมีอยู่เยอะ ท่านจะต้องการแบ่งถอนก็ใส่จำนวนลงไปที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมต้องการถอนทั้งหมดผมก็คลิกเลย all นะครับมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาเลือกธนาคารของท่านที่ท่านมีบัญชีอยู่นะครับ ก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับ มีแบงก์กรุงเทพนะครับ อยุธยากรุงศรีอยุธยานะ มีธนาคารออมสิน มีกสิกร กรุงไทย ไทยพาณิชย์นะครับ แล้วก็ทหารไทย ยู โอ บี นะครับ ก็เลือกเอา อันนี้ผมจะถอนของผมเข้าที่ธนาคารกสิกรไทยนะครับ ก็เลือก KBank กสิกรไทย นะครับ แล้วก็ใส่เลขที่บัญชีเข้าไป นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อบัญชีของท่าน นะครับ อย่างนี้ใส่ชื่อบัญชีผมทีนี้ มันก็จะบอกว่ามีค่าธรรมเนียม สามสิบบาทนะครับ เพราะนั้นก็จะโดนหักค่าธรรมเนียมจาก ยอดเงินที่เราถอนเนี่ยออกไปด้วย เพราะนั้นก็จะเหลือยอดเงินเท่านี้นะครับ แล้วก็ตอนถอนของท่านถ้าเกิดท่านท่านถ้าท่านตั้ง จี เอ ไว้นะครับ หรือ two factor ไว้เนี่ย ท่านก็ต้องเอา จี เอ มาใส่ด้วยนะครับ แล้วใส่ จี เอ ครับ แล้วคลิกที่ withdraw นะครับ ระบบจะส่ง อีเมลไปนะครับ ไปหาเราเราต้องคลิก confirm link ที่อีเมลด้วยนะครับ ก็ไปเปิดอีเมลขึ้นมานะครับ ครับ เปิดอีเมลขึ้นมาแล้วก็ไปดูที่หัวข้อการขอการถอนนะครับ แล้วก็คลิกที่ confirm link ตัวนี้นะครับ ระบบจะเปิดหน้าใหม่ของ bx ขึ้นมานะครับ แล้วบอกว่า awaiting for processing นะครับ ก็คือให้รอสำหรับการ process ในการถอนเงิน ก็ bx เนี่ย เท่าที่มีประสบการณ์ในการถอนเงินมา ใช้เวลาเร็วสุดเลยคือ สิบ นาที ช้าที่สุดที่เคยเจอเลยก็คือข้ามไปเลย หนึ่ง วันก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนการถอนแล้วก็ ปริมาณความหนาแน่นของผู้ใช้งานด้วย บางครั้ง บางวันเนี่ยผู้ใช้งานไม่หนาแน่นมาก เราถอนมากๆก็สามารถถอนได้เร็วเหมือนกัน แต่บางวันถ้าผู้ใช้งานใช้งานก็เยอะๆ ถอนจำนวนน้อยๆอย่าง ห้าร้อยกว่าบาทตอนนี้อาจจะใช้เวลา สามถึงห้า ชั่วโมงก็ได้นะครับ เพราะนั้นก็รอ ทีนี้เวลา มีเงินเงินมันเข้าแล้วเนี่ยนะครับ ถอนเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ย bx ก็จะส่งอีเมลไปแจ้งเราอีกเหมือนกันนะครับ alert เตือนเราบอกว่าตอนนี้ก็คือการถอนสำเร็จนะครับ ก็เงินก็เข้าบัญชีเรียบร้อยก็เอาไปใช้กัน นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับครับ สวัสดีครับ